สวัสดีวันปีใหม่ครับ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่อง Nine Chotiwat กันอีกครั้งหนึ่งโค้งสุดท้ายแล้วของว่าที่ CEDT รุ่นที่ 4 จะไปสัมภาษณ์กันวันพุธหน้า คลิปนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดเลยว่าในการสัมภาษณ์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นกันที่หัวข้อแรกกันเลย สิ่งที่ต้องเตรียมมาวันสัมภาษณ์ต้องบอกเลยว่าหัวข้อนี้สำคัญมากๆ เพราะถ้าหากว่าเราขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ยเราอาจจะหมดสิทธิสัมภาษณ์ได้เลยนะ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมมาเลยนะนั่นก็คือ portfolio ตัวจริง ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ส่ง portfolio กันไปในรูปแบบของ PDF ใช่ไหมเข้าระบบจุฬาไป แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาต้องการฉบับแบบเป็นกระดาษนั่นเองนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง print portfolio ของเราออกมา ทีนี้ถามว่าเฮ้ยแล้วแบบปริ้นฉันต้องใช้กระดาษอะไรยังไงไหมแบบกระดาษต้องมันกระดาษต้องแข็งกระดาษต้องแบบเลิศหรู perfect อะไรไหมแล้วแบบต้องเข้าเล่มเป็นสันเกลียวไหมหรือว่ายังไงดี ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เคร่งมากนะ คือคุณจะใช้แบบกระดาษ A4 ทั่วไปก็ได้ หรือคุณจะใช้แบบโอ้โหกระดาษมันเงาวาววิบวับวิบวับอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูราคาเลิศหรูก็ได้ไม่ได้มีใครห้ามนะ แต่ว่าก็ถ้าสมมุติว่าอยากประหยัดงบประมาณหน่อยก็ใช้ A4 ธรรมดาทั่วไปก็เพียงพอแล้วนะทีนี้ถามว่าแล้วการที่เราจะเข้าเล่มล่ะเราต้องเข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องแบบใส่สันเกลียวไหมอะไรเงี้ยจริงๆต้องบอกว่าคือคุณจะแม็กมาส่งก็ได้นึกออกปะคือคุณเอากระดาษ 10 แผ่นอะมาแม็กส่งก็ได้ แต่มันก็จะแบบอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมองยังไงนะถ้าสมมุติว่าเราแค่แม็กมาส่งอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากได้ safe ๆหน่อยก็แบบอาจจะไปซื้อสันทั่วไปตามร้านเครื่องเขียนมาใส่ก็เพียงพอแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องแบบไปใส่สันเกลียวหรอกเอาแค่สันทั่วไปอ่ะก็พอละ นอกจากนี้เองนะไม่จำเป็นจะต้องแบบมีปกใสปกแข็งเหมือนเวลาเราทำรายงานนึกออกว่าจะต้องมีปกใสรองหน้าปกกับรองหลังปก ไม่ต้องใช้กระดาษทั่วไปธรรมดาได้เลยนะ เรื่องนี้เขาไม่ได้เคร่งสรุปสั้นๆสำหรับการเตรียมพอร์ตนั้นนั่นก็คือว่าคุณใช้กระดาษทั่วไปได้ใส่สันก็พอละ ทีนี้นอกจากการที่เราจะต้องเตรียมพอร์ตแบบฉบับกระดาษมาแล้วเนี่ยเราจะต้องเตรียมหลักฐาน 1.4 ตัวจริงมาด้วย อย่างเช่นถ้าสมมติว่าใครยื่น 1.4 มาด้วยสอวน ก็แค่เอาใบยืนยันว่าฉันเข้าค่ายสอวนตัวจริงมานะ แค่นั้นเองนะแต่ถ้าสมมติว่าใครยื่น 1.4 ด้วยผลงานที่แบบเฮ้ยเขาให้ certificate มาแบบออนไลน์อ่ะอย่างเช่น Swift Student Challenge อย่างเงี้ยเขาให้มาเป็นแบบหน้าเว็บไซต์ว่าแบบแสดงความยินดีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่ากรณีนี้ทำยังไงใช่ปะก็แค่แคปหน้านั้นอะแล้วก็ปริ้นออกมาก็คือขอแค่มันอยู่ในรูปแบบกระดาษอะคือถ้ามีตัวจริงก็เอาใบจริงมาเลย แต่ถ้าสมมติว่าแบบเป็นออนไลน์ ขอแค่คุณปริ้นมาก็เพียงพอแล้วนั่นเอง ทีนี้เราก็เตรียมหลักฐานอื่นๆสำหรับการแข่งขันอื่นๆที่เราใส่เข้าไปใน portfolio ด้วยนะ อย่างเช่น 1.4 อ่ะฉันเตรียมมาละแน่ๆเอ้ยแต่ว่าทีเนี้ยคือฉัน 1.4 เป็นด้านคอมไงแต่ว่าฉันอยากจะแบบอวดทักษะว่าเฮ้ยฉันมีมารยาทไทยที่ดีนะ หรือว่าฉันใช้ภาษาไทยได้เก่งคล่องมากเลยอะไรอย่างนี้ อยากจะใส่ผลงานพวกนี้ลงไปใน portfolio ด้วย ก็อาจจะเตรียม ใบ certificate ของรางวัลต่างๆ พวกนั้นอะมาเตรียมเผื่อไว้ด้วยนั่นเองเนาะก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เลย ถ้ามีแบบใบจริงก็เอาใบจริงมา ถ้าไม่มีแบบใบจริงก็ปริ้นมาอะไรอย่างนี้นะ แต่ถามว่าไอ้พวก portfolio รองๆ พวกนี้มันสำคัญไหมจริงๆต้องบอกว่าคือเขาดูแค่ 1.4 เป็นหลัก ดังนั้นแล้วไอ้ที่เหลือเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้องเตรียมมาเลยนะแต่ว่าเตรียมมาเผื่อไว้ก็อุ่นใจกว่านั่นเองนอกจากนี้เองนะอีก 2 สิ่งที่สำคัญมากๆที่ถ้าไม่มีเนี่ยคุณก็เตรียมตัวตกรอบสัมภาษณ์ได้เลยนั่นก็คือการเตรียมบัตรประชาชนและปพ15เทอมตัวจริงมาด้วยนั่นเองนะ2อย่างนี้ก็ต้องเตรียมมาด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยสรุปก็เลยมี 4 อย่างที่จำเป็นต้องเตรียมมานะ 1 ก็คือ Portfolio ฉบับกระดาษ 2 1.4 ฉบับกระดาษ 3 บัตรประชาชน 4 ปพ1ตัวจริงเตรียมมาแค่ 4 อย่างนี้นะแต่ว่าอันนี้แอบกระซิบนิดนึงว่าคือ 4 อย่างนี้มันจำเป็นนะเพราะว่าคนตรวจเอกสารก่อนที่เราจะได้สัมภาษณ์กับอาจารย์เนี่ยเขาจะดู 4 อย่างนี้ก่อนว่าครบหรือเปล่าแต่ว่าการสัมภาษณ์จริงๆที่คุยกับอาจารย์เนี่ยเขาแทบไม่แตะอะไรเลยนะเขาแตะแค่ portfolio ฉบับกระดาษส่วนที่เหลือนี่เขาแทบไม่แตะเลยแล้วก็ต้องเตรียมไปอยู่ดีแต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยไอ้พวกหลักฐานรองๆทั้งหลายที่ไม่ใช่ 1.4 เนี่ยอันเนี้ยไม่เตรียมมาก็ไม่เสียหายแต่เตรียมมาก็อุ่นใจกว่านั่นเองทีนี้มาดูกันที่ข้อควรรู้กันบ้างของการไปสัมภาษณ์นะแน่นอนว่าเฮ้ยมันจะเข้ามหาลัยทั้งทีอ่ะไม่ว่าจะเป็นการไปสอบหรือว่าการจะมาสัมภาษณ์เองก็ตามเนี่ยก็ต้องใส่ชุดนักเรียนนะดังนั้นแล้วเนี่ยเตรียมชุดนักเรียนมาให้พร้อมเนาะทีนี้หลายคนก็จะถามว่าแบบเฮ้ยโรงเรียนฉันตามระเบียบแล้วฉันต้องใส่รองเท้าหนังอะไรเงี้ยคือแบบไม่ใส่ได้ไหมขอใส่ผ้าใบได้ไหมได้คือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องรองเท้าขนาดนั้นนะคือคุณจะใส่ผ้าใบทั่วไปมาก็ได้นะหรือคุณจะใส่แบบถูกระเบียบเป๊ะๆทุกตารางนิ้วเลยก็ได้แต่ว่ารองเท้าผ้าใบเนี่ยขอเป็นรองเท้าสุภาพก็แล้วกันเนาะนอกจากนี้เองเนี่ยก่อนที่จะเดินทางมาสัมภาษณ์อย่าลืมเช็ครอบการสัมภาษณ์ของเราด้วยนะเพราะว่า CEDT เนี่ยเราจะแบ่งการสัมภาษณ์เป็นรอบเช้ากับรอบบ่ายเช็คในเว็บของจุฬาให้ดีนะว่าเฮ้ยรายชื่อของฉันเนี่ยเป็นรอบเช้าหรือรอบบ่ายจะได้มาถูกรอบแล้วก็ไม่เสียเวลานะไม่ใช่ว่าแบบฉันเป็นรอบเช้าแต่ฉันมารอบบ่ายก็คือจบเลยหรือฉันเป็นรอบบ่ายมาตั้งแต่เช้าก็นั่งรอเสียเวลายาวเลยนะก็เช็ครอบให้ดีๆก่อนทีนี้ในเว็บจุฬานอกจากที่เราจะเช็ครอบการสัมภาษณ์ของเราได้แล้วเนี่ยเขายังจะบอกลำดับการสัมภาษณ์ของเราด้วยใช่ปะว่าแบบเราจะเป็นคิวที่เท่าไหร่แต่ต้องบอกว่าไอ้ตัวคิวตัวเนี้ยไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าเดี๋ยวพอมาถึงหน้างานปุ๊บคิวเราจะเปลี่ยน คือรอบอะเช้าบ่ายไม่เปลี่ยนแน่ๆแต่ว่าคิวการสัมภาษณ์ว่าแบบใครจะได้เข้าก่อนใครได้เข้าหลังเนี่ยอันนี้เปลี่ยนแน่นอนนะต้องมาดูที่หน้างานอีกทีนึงซึ่งหน้างานคือที่ไหนล่ะหน้างานก็คือที่อาคาร4เจริญวิศวกรรมนั่นเองใครมาไม่ถูกปัก Google Map ไว้เลยนะติดถนนอังรีดูนังตรงข้ามกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนั่นเองทีนี้มาดูกันในส่วนของหัวข้อมารยาทการสัมภาษณ์กันบ้างจริงๆเราต้องบอกว่าคลิปนี้เราจะไม่ได้ลงลึกนะว่าเฮ้ยมารยาทการสัมภาษณ์ต้องทำอะไร1 2 3 4 5เพราะว่ามันมีคลิปหนึ่งของช่องหนึ่งทำไว้ได้ดีมากๆเลยนะก็คือรายการจานแนะแนวของช่องอาจารย์น้ำนุ่นนั่นเองนะช่องนี้เนี่ยก็จะแบบมีการแนะแนวในเรื่องของการสัมภาษณ์เพราะว่าเหมือนอาจารย์เขาจะเป็นแบบคนสัมภาษณ์เองด้วยก็จะมีการแชร์เทคนิคต่างๆในการสัมภาษณ์มาให้แบบเยอะมากๆเลยนะก็จะมีตั้งแต่ว่าแบบเฮ้ยต้องเคาะประตูก่อนไหมหรือว่าเฮ้ย มาถึงปุ๊บเราต้องสวัสดีทักทายยังไงอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบมี eye contact มี body language อะไรเงี้ยก็คือจะบอกรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยรวมไปถึงว่าเก็บตกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราอาจจะคาดไม่ถึงด้วยอะไรเงี้ยก็แนะนำช่องนี้มากๆเลยลองไปดูกันได้นั่นเองนะอาจารย์แนะแนวของช่องอาจารย์น้ำนุ่นของดีบอกต่อเนาะทีนี้มาดูกันในส่วนของบรรยากาศการสัมภาษณ์กันบ้างถ้าสมมุติว่าเรารู้ก่อนใช่ปะเราก็จะลดอาการตื่นเต้นไปได้ใช่ปะก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเราจะสัมภาษณ์กันที่หน้างานก็คืออาคารสี่เจริญวิศวกรรม ทีนี้เนี่ยบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีการแบบติดบอร์ดแล้วแบบเฮ้ยรายชื่อคนนี้อยู่คิวที่เท่าไหร่อะไรยังไงใช่ปะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีพี่ๆพาขึ้นไปชั้น2นั่นเองนะซึ่งอันดับแรกเนี่ยก็คือเราก็จะเข้าไปนั่งรอกันในห้องประชุมชั้น2นั่นเองนะซึ่งจะเป็นห้องสีแดงตามรูปเลยซึ่งภายในห้องประชุมเนี่ยนะก็จะมีอาจารย์แล้วก็รุ่นพี่ขึ้นมาพูดคุยกันต่างๆอะไรอย่างนี้นะเริ่มต้นที่อาจารย์ก่อนเลยก็จะมาแบบสวัสดีนักเรียนอะไรทั้งหลายใช่ป่ะแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบอาจารย์หลุดข่าวลือมาบอกว่าCEDT จะมีแค่4รุ่นนะนั่นแหละมันหลุดมาตอนนั้นเลย <laughs> อะไรอย่างนี้นะนอกจากนี้เองพอจบ session ของอาจารย์ไปปุ๊บอ่ะก็จะมีเพื่อนบางคนที่ได้ไปสัมภาษณ์ละแต่บางคนก็ต้องนั่งรอไงว่ายังไม่ถึงคิวฉันฉันจะทำอะไรใช่ไหมไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีรุ่นพี่แวะเวียนกันเข้ามาพูดคุยกับน้องๆว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างมาคุยเล่นนะอะไรอย่างงี้แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ice breaking ประมาณนั้นเนาะก็มาพูดคุยเล่นอะไรกันไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าพี่เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการตัดสินเกณฑ์คะแนนของเรานั่นเองพูดคุยได้ปกติเลยนั่นเองเนาะมีอะไรอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการมาเรียนที่นี่เนี่ยก็ถามรุ่นพี่ตรงๆตรงนั้นได้เลยนะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเนาะหรือว่าจะแอบสืบข้อมูลเชิงลึกเพื่อเอาไปพูดคุยกับอาจารย์ในห้องสัมภาษณ์ก็ได้เหมือนกันนะก็แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนเลยเนาะหลังจากนั้นเองเนี่ยพอถึงคิวสัมภาษณ์ของเราปุ๊บเราจะถูกพี่เนาะเรียกให้ไปอยู่ที่อีกห้องหนึ่งนั่นเองนะซึ่งเป็นห้องข้างๆกันเลยเป็นห้องสีขาวๆเป็นโถงโล่งๆเลยนะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะก็จะเป็นห้องลักษณะประมาณนี้ ซึ่งภายในห้องนี้พอมาถึงปุ๊บนะเราก็จะต้องไปตรวจเอกสารก่อนว่าแบบเฮ้ยเรามี4อย่างที่พูดมาก่อนอันนี้ครบหรือเปล่าถ้าครบแล้วก็ไปต่อคิวตามโต๊ะของเราได้เลยนั่นเองนะซึ่งพอเมื่อเพื่อนๆเนี่ยเขาสัมภาษณ์กันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะถึงคิวเราไปสัมภาษณ์ถูกต้องปะเราก็จะได้ไปพูดคุยกับอาจารย์นั่นเองนะซึ่งในแต่ละโต๊ะเนี่ยก็จะมีอาจารย์อยู่ประมาณ 2-3 คนด้วยกันนะก็แล้วแต่เลยว่าใครจะโชคดีได้กี่คนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ session การสัมภาษณ์กันบ้างนั่นเองก่อนที่เราจะเข้าสู่ session การสัมภาษณ์ก็ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า portfolio ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ป่ะไม่งั้นเดี๋ยวคำถามสัมภาษณ์บางอันมันเชื่อมโยงกับ portfolio แล้วคุณผู้ชมไม่รู้ว่ามีอะไรก็จะงงๆใช่ปะดังนั้นเดี๋ยวเราจะดีดนิ้วให้ดูแล้วกันนะว่า portfolio ของเราหน้าตาเป็นอย่างไรนั่นเอง มันก็จะมีแบบเหตุผลที่อยากเข้า CEDT ใช่ปะก็อาจารย์แทบไม่ได้ถามอะไรนะตัวนี้ก็ข้ามไปได้เลยทีนี้หน้าต่อมาก็จะเป็นหน้า 1.4 ใช่ปะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์หลักที่เขาจะถามเราหนักๆเลยนะก็ต้องเน้นตรงนี้ผลงานของเราอันนี้มาให้ดีๆนั่นเองเนาะนอกจากนี้เองก็จะมีผลงานเพิ่มเติมอย่างเช่นไปแข่งขันอะไรมาบ้างอย่างอันนี้ก็จะไปแข่งขันแบบแข่งพูดอะไรอย่างนี้ต่างๆนั่นเองนะซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคอมเลยนะ นอกจากนี้เองก็มีแบบจัดตั้งชุมนุม coding อะไรอย่างนี้ก็มีแบบใส่ไปว่าเอ้ยเอาไปลง YouTube ด้วยนะนั่นเองนอกจากนี้เองก็มีกิจกรรมไปเข้าค่ายอะไรต่างๆเนาะก็ และอีกอันหนึ่งก็คือกิจกรรมด้านจิตอาสาที่เขาบังคับให้ใส่ใช่ไหมก็ติวเพื่อนสอนหนังสืออะไรเงี้ยลง YouTube ด้วยก็ตามอะนะโอเคเราได้เห็น portfolio คร่าวๆกันไปแล้วนะรู้สึกว่าจะเซ็นเซอร์หนักกว่าเวลาเซ็นเซอร์บนหน้าจอทีวีใช่ไหม ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าเป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลยนั่นก็คือให้แนะนำตัวเองหน่อยอันนี้คิดเอาเองนะว่าแบบคำถามเนี้ยน่าจะเป็นคำถามถ่วงเวลาไว้มากกว่าแบบเฮ้ยฉันขอสแกนเด็กคนนี้ก่อนว่าเด็กคนนี้มีผลงานอะไรบ้างฉันได้หยิบมาถามถูกอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะให้แบบแนะนำตัวเองฆ่าเวลาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเขาฟังไหมเขาฟังนะไม่ใช่ว่าแบบให้พูดเปล่าๆตีผ่านหูอะไรไปไม่ใช่นะเขาฟังเหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องจริงจังกับคำถามนี้ด้วยแม้ว่าเขาจะใช้คำถามนี้ในการถ่วงเวลาก็ตามซึ่งเทคนิคเนาะก็คืออันดับแรกแล้วเราก็ต้องแนะนำตัวเองก็คือแบบชื่อนามสกุลโรงเรียนอะไรเงี้ยนี่เป็นสิ่งที่แบบเราต้องพูดอยู่แล้วถูกต้องปะทีนี้หลังจากที่เราได้แนะนำตัวกันแบบขั้นพื้นฐานไปละมันก็จะแล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนแล้วนะว่าเราจะขายตัวเองยังไงให้น่าสนใจก็อย่างตอนนั้นเองเราก็พูดเรื่องความสนใจของตัวเองนะแบบเฮ้ยเราสนใจในเรื่องของการทำแอปพลิเคชันบนมือถือนะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนั่นเองแล้วก็อาจจะพูดว่าเอ้ยเราสามารถเขียนภาษาอะไรได้บ้างภาษา C ภาษา Python ภาษา Swift อะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนอกจากนี้เองเนื่องจากว่า 1.4 ของเราเป็น Swift Student Challenge ใช่ปะเราต้องทำโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาใช่ปะซึ่งเราก็ได้เล่าไปว่าเอ้ยโปรเจกต์นั้นอะเราทำเกี่ยวกับอะไรนะแล้วก็เล่าแบบตัวละเอียดของโปรเจกต์นั้นแบบคร่าวๆแล้วก็หยอดน้ำจิ้มไปนิดนึงให้เขาเกิดความสงสัยต่ออะไรอย่างงี้นะว่าแบบถามฉันสิถามฉันสิอะไรอย่างงี้นะก็หยอดน้ำจิ้มไปซึ่งปรากฏว่าอาจารย์ก็ถามจริงๆถามน้ำจิ้มที่เราหยอดไปจริงๆนั่นเองนะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งข้อพิสูจน์ว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำถามถ่วงเวลาแต่เขาก็ฟังเราเหมือนกันนั่นเองทีนี้หลังจากที่เราหยอดน้ำจิ้ม Swift Student Challenge ไปแล้วใช่ปะเขาก็เลยถามเกี่ยวกับ Swift Student Challenge ต่อนั่นเองนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้อธิบายแบบ เพิ่มเติมมากขึ้นนะว่าแอปของเราเนี่ยมันเป็นแอปเกี่ยวกับอะไร มันเป็นแอปเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาอย่างไรนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแล้วที่มาของแอปเนี่ยทำไมเราถึงทำแอปนี้ล่ะอะไรเงี้ยก็เล่าไปว่าที่มามันมีอะไรบ้างแล้วก็เราก็เล่าถึงลักษณะการทำงานของมันนะว่าไอแอปตัวนี้เนี่ยมันใช้งานยังไงแล้วมีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็เล่าไปนั่นเองทีนี้หลังจากที่เราได้เล่าละเอียดเกี่ยวกับแอปที่เราทำไปแล้วให้เขาฟังใช่ปะเขาก็เกิดคำถามมาว่าเฮ้ยแอปตัวเนี้ยเราช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาใช่ปะแล้วเราเคยให้พวกเขาไปใช้งานจริงหรือเปล่าทีนี้เราก็ได้เล่าไปนะว่าเราก็เอาไปให้ผู้พิการทางสายตาได้ลองใช้งานจริงนะเขาก็มี feedback กลับมา 1 2 3 4 5 แล้วเราเอามาปรับปรุงแก้ไขโปรเจกต์ของเรายังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เล่าไปนั่นเองซึ่งอย่างที่บอกไปว่า 1.4 เนี่ยจะเป็นคำถามที่อาจารย์ค่อนข้างให้ความสนใจดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของ Swift Student Challenge ตัวนี้เราก็ถูกถามไปนานพอสมควรเลยนั่นเองนะแต่ก็เราจำคำตอบที่เราตอบไม่ได้หมด 100% หรอกแต่ว่าเอาเป็นว่าเราจำ topic ที่เราตอบได้ประมาณนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนั่นเองส่วนถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นแบบสอวนอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาจะถามอะไรบ้างนั่นเองแต่ว่าสมมติว่าใครที่ทำแนวโปรเจกต์อย่าง Swift Student Challenge อย่างเงี้ยต้องทำเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมาใช่ปะ คุณก็เตรียมใจไว้เลยว่าถ้าคุณทำโปรเจกต์ขึ้นมาเขาก็จะถามคำถามแนวประมาณนี้นี่แหละว่าแบบเฮ้ยแอปของคุณเป็นแอปเกี่ยวกับอะไรที่มาของแอปคืออะไรแล้วลักษณะการทำงานของคุณคืออะไรยังไงอะไรเงี้ยคุณเจอปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า เป็นคำถามแบบ basic สำหรับการทำโปรเจกต์นั่นเองนะทีนี้เนาะหลังจากที่จบเรื่องหลักไปแล้วใช่ปะเขาก็มาคุยถึงผลงานรองของเรากันบ้างนะก็คือเขาน่าจะไปดูที่จุดประกาย coding นั่นแหละแล้วก็ไปเห็นว่าแบบเฮ้ยเธอทำ YouTube ได้เหรอ เราก็เลยอธิบายไปว่าอ๋อเนี่ยเราทำ YouTube ช่อง Nine Chotiwat นะ ก็เอาคลิปติวมาลงนะคือสาเหตุมันมาจากอะไรมันสาเหตุมันมาจากฉันเตรียมตัวติวเพื่อนแทบตายแล้วแบบ ติวเสร็จแล้วจบแล้วคลิปก็ทิ้งเงี้ยเหรอโอ้โหมันไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยก็เราลง YouTube อะไรอย่างงี้ก็เล่าไปใช่ป่ะว่าแบบมีที่มาอะไรยังไงนะทีนี้อาจารย์ก็แซวว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะคลิปภาษา C เนี่ยคลิปแรกยอดวิวเกือบพันทำไมคลิปที่2แบบตกลงไปเยอะมาก นะคราวนี้เนี่ยพอเราจะตอบกลับการแซวครั้งนี้ใช่ปะมันจะเป็น2แง่แล้วนะอ่ะมาดูแง่แรกของเรากันก่อนถ้าสมมุติเราบอกว่าโอ๊ยตอนนั้นยังไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบยอดวิวคงจะตกเนาะอ่ะอีกแง่หนึ่งก็คืออ๋อตอนนั้นเพิ่งแบบเริ่มติวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยแบบพูดสาธารณะมาก่อนก็เลย
อาจจะเขินๆอายๆไปบ้าง
เนี่ยแต่ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นแล้วอะไรอย่างงี้ถ้าคุณเป็นผู้สัมภาษณ์คุณจะมีทัศนคติต่อนักเรียนในแต่ละแง่เป็นแบบไหนคุณผู้ชมลองตัดสินใจกันเอาเองได้นะแล้วก็ลองเลือกคำตอบดูได้นั่นเองนอกจากนี้เองอาจารย์ก็ถามแบบเฮ้ยเราชอบ monetize หรือยังเผอิญว่าตอนนั้นยังใช่ปะก็อธิบายไปว่าอ๋อยังแล้วก็มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่ามันจะมีแบบ minimum requirements ประมาณนี้ซึ่งตอนนั้นช่องยังไม่ถึงอะไรเงี้ยก็อธิบายไปนั่นเองเนาะทีนี้มาสู่คำถามสุดท้ายของอาจารย์นะเป็นคำถามที่แบบยอดฮิตมากๆใครๆก็ชอบถามซึ่งทำให้ผู้สมัครแบบโอ้โห เครียดกันเลยทีเดียวนั่นก็คือมีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมโอ้โหคำถามนี้เจอมาปุ๊บตายใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นคำถามที่จริงๆแล้วเหมือนจะเป็นคำถามฟรีสไตล์แต่เราควรจะเตรียมตัวไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะเล่าเทคนิคให้ฟังแล้วกันนะว่าสำหรับคำถามเพิ่มเติมเนี่ยเราควรจะเตรียมตัวอย่างไรแต่ขอเอาอย่างนี้ก่อนว่าตอนนั้นเราถามอะไรอาจารย์กลับไปบ้างนั่นเองก็คือเราก็ถามไปว่าถ้าอยากเรียนภาษา coding เพิ่มเติมเนี่ยอาจารย์มีแนะนำไหมซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าอ๋อเราสามารถไปหาเรียนใน YouTube ได้ฟรีๆเลยนะอะไรอย่างนี้เนาะอีกคำถามหนึ่งก็คือเราก็ถามไปว่าเอ้ยถ้าอยากไปฝึกงานต่างประเทศล่ะเราควรจะเตรียมตัวอย่างไรบ้างอาจารย์ก็บอกอาจารย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนักเรียนก็ต้องลองไปถามคนที่เขาจัดการเรื่องของการฝึกงานช่วงใกล้ๆฝึกงานอีกทีนึงแล้วกันเราก็ยังถามต่ออีกนะบอกว่าแล้วจะมีปลั๊กพ่วงให้เพียงพอในการเรียนไหมเขาบอกว่าโอ้โหจุฬาของเรานะ support นิสิตมากๆเลยนะมีปลั๊กพ่วงเยอะแน่นอนนั่นเองแล้วก็คำถามสุดท้ายที่เราถามไปนั่นก็คือเน็ตมันแรงไหมเขาก็บอกว่าแรง แต่พอใช้พร้อมกัน300คนปุ๊บโอ้โหกากเลย <laughs> นะ <laughs> ประมาณนั้นนั่นเองเนาะ ทีนี้หลังจากที่เขาถามคำถามจนหมดแล้วใช่ปะมันก็จะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมานั่นก็คือว่าอาจารย์เขาไม่ได้ถามผลงานอื่นๆเลยที่เราใส่เข้าไป คือผลงานไหนที่ไม่เกี่ยวกับคอมเขาไม่ถามเลย ยกเว้นว่าอันนั้นมันจะแปลกประหลาดจริงๆอะไรเงี้ยอย่างเช่น จุดประกาย coding อะไรเงี้ยทำ YouTube อย่างเงี้ยมันแปลกดีอะไรเงี้ยเขาถึงจะถาม แต่ว่าอันอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ 1.4 หรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับคอมเขาไม่แตะเลยนะเขาไม่พูดถึงด้วยซ้ำทีนี้เนาะเรามาดูกันที่เทคนิคการตอบคำถามจากอาจารย์กันบ้างถ้าสมมติอาจารย์ยิงคำถามมาแล้วแบบเอ้ยฉันไม่รู้คำตอบเลยทำยังไงดีอะไรอย่างงี้นะถ้าไม่รู้จริง ๆ ก็ยอมรับไปตามตรงเลยนะว่า ไม่รู้ครับอาจารย์ เอ้ยแต่อย่าจบแค่นั้นนะ มันก็ต้องมีต่อนิดนึงว่าแบบไม่รู้ครับอาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมจะไปหาข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมนะ หรือไม่รู้ครับอาจารย์ ขออาจารย์ช่วยแนะนำในส่วนของตรงนี้เพิ่มเติมได้ไหมครับ มันจะได้แสดงถึงความกระตือรือร้นในการเรียนของเราต่อใช่ปะถ้าสมมติว่าแบบเราตอบว่าไม่รู้ครับแล้วจบเลย อาจารย์เขาอาจจะมองว่าแบบเด็กคนนี้มันไม่มีความกระตือรือร้นในการเรียนนี่นาอะไรอย่างงี้นะมันก็จะเสียเครดิตไปเลยใช่ปะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติเราขอคำแนะนำจากอาจารย์เนี่ยอาจารย์นะขึ้นชื่อว่าอาจารย์ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับทุกคนอยู่แล้วนั่นเอง ทีนี้เนาะกรณีเมื่อกี้เป็นกรณีที่แบบเราไม่รู้คำตอบ เราก็เลยยอมรับไปตรงๆ แต่ถ้าเรารู้คำตอบล่ะ เราก็ตอบแบบห้ามมีคำ negative ยกตัวอย่าง สมัยนั้นผมยังไม่เก่งครับอาจารย์ กับสมัยนั้นผมอาจจะยังเพิ่งเริ่มครับก็เลยยังไม่ค่อยถนัดมาก ในฐานะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้สัมภาษณ์ คุณผู้ชมอยากจะฟังคำตอบแบบไหน ใช่ไหมคุณผู้ชมก็พอจะเห็นภาพแล้วใช่ปะดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาตอบคำถาม ถ้าเราตอบได้หลีกเลี่ยงการใช้คำ negative ด้วย ทีเนี้ยเรามาดูกันที่เทคนิคการตอบคำถามว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมกันบ้างดีกว่า เทคนิคแรกนั้นก็คือว่าถ้าเรากลัวว่าเราจะคิดหน้างานไม่ออกใช่ว่าแบบเฮ้ยฉันจะถามอะไรดีเนี่ยเราควรจะเตรียมคำถามนั้นมาล่วงหน้าเลยนั่นเองนะซึ่งวิธีการเลือกคำถามก็อย่างเช่นว่าแบบ CEDT เด่นเรื่องอะไรเด่นเรื่องของการฝึกงาน สงสัยอะไรเกี่ยวกับการฝึกงานอย่างเมื่อกี้ใช่ปะเฮ้ยเราจะได้ไปฝึกต่างประเทศด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ถามไปเลยแสดงถึงความสนใจว่าแบบฉันสนใจจะเข้า CEDT จริงๆนะฉันรู้นะว่ามันมีฝึกงานเนี่ยแต่ฉันอยากรู้ว่าฉันจะไปฝึกงานต่างประเทศได้เปล่าแสดงถึงความกระตือรือร้นในการทำงานของเราด้วยอันนี้ก็เป็นคำถามที่เราควรจะคิดมาจากบ้านนั่นเองนะลองไปศึกษาดูว่า CEDT มีข้อเด่นอะไรบ้างที่เราจะหยิบมาเล่นได้นั่นเองหรือถ้าใครที่คิดว่าแบบเฮ้ยการจะไปขุดเรื่องพวกนี้มันยากเกินไปอะไรเงี้ยคำถามง่ายๆก็ได้ Wi-Fi แรงไหมมีปลั๊กพ่วงเพียงพอหรือเปล่า ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันมันก็แสดงถึงความว่าแบบเอ้ยคือฉันตั้งใจจะมาเรียนที่นี่มากเลยนะแต่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าจุฬาเขาจะ provide อะไรให้เราได้บ้างอะไรอย่างนี้นะมันจะ provide support การเรียนรู้ของเราหรือเปล่าก็แสดงถึงความกระตือรือร้นในการเรียนได้เหมือนกันใช่ปะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนั่นเองทีนี้สมมติว่าแบบใครคิดไม่ออกเลยว่าเอ้ยฉันแบบคำถามฉันคิดไม่ออกคำถามง่ายๆฉันคิดไม่ออกสักอย่างงั้นตอบตามตรงกับอาจารย์ได้เลยไหมว่าแบบอาจารย์ครับไม่มีคำถามอะไรเงี้ยจริงๆถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่มันก็ดูแบบเสียเครดิตนิดนึงว่าเฮ้ยเธอเป็นเด็กไม่กระตือรือร้นในการเรียนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือถามว่ามันมีผลต่อคะแนนสัมภาษณ์ของ CEDT ไหมมันจริงๆมันก็ไม่มีแต่ว่าสมมติว่าเกิดกรณีว่าแบบเฮ้ยปีนี้คนสัมภาษณ์เยอะกว่าที่จำนวนที่จะรับเอาไว้อีกอะไรอย่างงี้บางทีเราอาจจะถูกปัดตกสัมภาษณ์ก็เป็นไปได้แต่มันเป็นส่วนเล็กๆจริงๆอะนะก็ เพื่อกันความเสี่ยงเอาไว้ใช่ปะก็เตรียมคำถามสัมภาษณ์เผื่อไว้หน่อยดีกว่านะ และทีนี้ถามว่าแล้วจะคิดกี่คำถามดีล่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าสัก 1-2 คำถามก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะ พอแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มพออะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าตอนนั้นก็คือแบบเราซ่าไปหน่อยถามไปเลย4คำถามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะอาจารย์เขาก็จะแบบ พอจบ2คำถามปุ๊บอาจารย์เขาก็บอกว่าอ่ะงั้นพอแค่นี้แล้วกันนะมีอะไรจะถามเพิ่มเติมอีกไหมคืออาจารย์เหมือนอยากจะจบได้แล้วเธอพูดมากจังเลยจบได้แล้วอะไรอย่างงี้นะเล่นไปทั้ง4คำถามอาจารย์ก็แบบอ๋อพอละพอละ ทีนี้มาสู่หัวข้อสุดท้ายหลังจากที่เราสัมภาษณ์กันเสร็จแล้วโดยปกติของ CEDT ก็คือทุกคนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยทุกคนก็ผ่านหมดอยู่แล้วถ้าสมมติว่าคุณแบบตอบรู้เรื่องพูดคุยกับอาจารย์รู้เรื่องอะไรเงี้ยมันก็ผ่านอยู่แล้วใช่ปะทีนี้ถามว่าแล้วเราต้องกดยืนยันสิทธิ์อะไรไหมก็ต้องสรุปง่ายๆสั้นๆแบบนี้เลยนะว่าตลอดระยะเวลาการสมัครของรอบพอร์ตของจุฬาเนี่ยคุณไม่ต้องกดยืนยันสิทธิ์อะไรทั้งนั้นกดยืนยันครั้งเดียวคือตอนที่เขาประกาศว่าคุณผ่านสัมภาษณ์กดยืนยันสิทธิ์ในเว็บจุฬาครั้งนั้นครั้งเดียวจบซึ่งก็คือจะยืนยันในวันที่ 21-22 มกราคม 2569 แล้วก็อีกครั้งหนึ่งต้องไปยืนยันในเว็บของ mytcas.com ด้วยในวันที่
4-5 มีนาคม 2569
ต้องยืนยันสิทธิ์ทั้งหมด 2 ครั้งนะ ครั้งหนึ่งในเว็บจุฬาและอีกครั้งหนึ่งในเว็บ mytcas นั่นเองถึงจะสามารถมาเรียนที่จุฬาได้นั่นเอง ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิป CEDT สัมภาษณ์อะไรบ้างนั่นเอง ขอให้น้องทุกคนโชคดีในวันพุธหน้าจะมีการสัมภาษณ์กันแล้วนั่นเองนะครับ อย่าลืมเช็ครอบสัมภาษณ์ของตัวเองกันด้วยว่าเป็นรอบเช้าหรือรอบบ่าย แล้วมาเจอกันที่อาคารศรีเจริญวิศวกรรม มาไม่ถูกกด Google Map นั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีวันปีใหม่ครับ